สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็จัดให้กับแฟนแมนยูอย่างต่อเนื่องไปก่อนนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของ Manchester United เนี่ย มีหลายรายละเอียด เดี๋ยวก่อนเข้ารายการนะครับผมขออนุญาตนะครับวันนี้ผมเนี่ยมอบเสื้อนะครับ Manchester United นะครับให้กับแฟนแมนยูนะครับ คือพอดีผมไปออกกำลังกายนะครับที่ยิมเดียวกันนะครับก็จะมีแฟนอาร์เซนอลอยู่คนนึงผมเคยเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังแล้วนะผมเห็นเขาเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ทั้งสองทีมนะครับก็จะสวมเสื้อ ทีมที่เขาโปรดเนี่ยแบบเก่ามากเลยนะ ผมไปเห็นเนี่ยผมก็เลยบอก ไหนๆก็ไหนๆเนาะก็เลยมอบเสื้อให้ตามภาพนะครับก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกแต่ว่าอยากให้เพราะว่าเขาใส่จนเก่าไงผมเองก็เคยใส่เสื้อลิเวอร์พูลอย่างนั้นเหมือนกันนะครับวันนี้มีโอกาสก็เลยมอบให้กับแฟนแมนยูและแฟนอาร์เซนอลนะครับ ก็ประมาณนี้นะวันนี้เป็นแทรกๆนิดนึงนะ ทีนี้เข้าเรื่องราวดีกว่านะครับ วันนี้เรื่องราวของซีดีซีดาน ผมตามคำตอบมาให้แล้วนะครับว่าทำไมซีดีซีดานถึงปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ความเคลื่อนไหวของตระกูลเกรเซอร์นะครับว่าทำไมเกรเซอร์ไม่ปลดโซชานะผมมีคำตอบเหมือนกันนะครับ ถ้าโซชาไม่โดนปลดเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป สภาพภายในทีมในตอนนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับในช่วงเวลาของการเบรกทีมชาติในตอนนี้ปัญหาเยอะมาก เดี๋ยวผมตามปัญหาของแต่ละคนมาเลยบรูโน่โรนัลโดถึงแดเนียลเจมส์ที่ย้ายไปแล้ว ว่าโซชาเนี่ย ทำอะไรกับแมนยูไว้นะครับเข้ารายการเลยนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกนะครับล่าสุดนะครับตามรายงานจากหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษนะครับก็ในตอนนี้เองเนี่ย4สโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับได้รับการตรวจสอบแล้วนะครับว่าตอนนี้เรื่องราวของการป้องกันโควิดนะครับ4สโมสรมีสโมสรไหนบ้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีนะครับสเปอร์ ลิเวอร์พูลไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่ เชลซีสเปอร์แมนซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด4ทีมนี้ไม่มีลิเวอร์พูลนะครับ กลายเป็นสโมสรชั้นนำนะครับที่จะอนุญาตให้แฟนบอลเนี่ย ได้เข้าสนามเต็มความจุ 100% แบบว่า เป็นปกติ การเข้าสนามของทีมในพรีเมียร์ลีกในตอนนี้เองเนี่ยบางตำแหน่งยังต้องสวมแมสยังจะต้องมีการ test ก่อนเข้านะครับวันนี้4สโมสรที่นำร่องนะครับเชลซีสเปอร์แมนยูแมนซิตี้เนี่ย4สโมสรเนี้ย ก็จะเป็นเดือนมกราคมนี้นะ ให้เป็นปกติไปเลยให้เป็นปกติเหมือนเราดูบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็ ไม่ต้องกักตัวไม่ต้องอะไรเลยนะครับให้ชีวิตมันเป็นปกติทันทีนะครับทีนี้ผมจะพูดในสื่อต่างประเทศก็พูดถึงสเปอร์ก่อนสเปอร์กับสนามในบ้านมูลค่า 1,000 ล้านปอนด์เนี่ยดานิเอล เลวีกล่าวว่านะครับสโมสรเองเนี่ยมีความยินดีเป็นอย่างมากในการที่จะนำร่องในการที่จะให้กองเชียร์เข้ามานั่งในสถานที่ แห่งนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับไนเจล ฮัตเดนสันนะครับผู้อำนวยเขาเรียกว่ารัฐมนตรีกระทรวงกีฬาเนี่ยก็ได้กล่าวเสริมนะครับว่าในวันนี้เนี่ยจากการตรวจนะครับแล้วก็การปรับปรุงของสโมสรสเปอร์เนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยจัดอยู่ในระดับยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้นะครับ เอาไว้ง่ายนะครับเดือนมกราคมนี้เราจะได้เห็นกันนะครับว่า4สโมสรนำร่องแล้วเนี่ยคือฝรั่งเขาไปไกลมากเลยไงคือเขาเอาง่ายๆแหล่งกำเนิดโควิดเขาปิดได้เกือบหมดปิดได้เกือบหมด หลักการสำคัญคือถ้าไม่มีแหล่งกำเนิดเชื้อโรคอะ โควิดมันก็จะไม่ระบาดต่อไง เมืองนอกเขาทำได้นะครับตอนนี้ก็เริ่มมียามีอะไรยากินอะไรพวกนี้นะครับมาเรื่อยๆนะก็ เรื่องของ4สโมสรหลักเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ทีมนะครับทีมที่มีความมั่นคงสโมสรที่มีความมั่นคงนะครับมีทีมไหนมั่ง หัวข้อนี้อาจจะดูงงๆนะครับมันมีเรื่องของค่าเฉลี่ย ความสม่ำเสมอของสโมสรในการจัดการไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันรายได้รายละเอียดหลายๆอย่างรวมถึงสปอนเซอร์นะครับเอาไว้ง่ายนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้เนี่ยถูกจัดให้อยู่อันดับหนึ่งนะครับอยู่อันดับหนึ่งของใช้คำว่า PR ของโลกก็ว่าได้นะครับคือมีความยั่งยืนที่สุดและมีความมั่นคงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทั้งในสนามและนอกสนามนะครับเอาตามภาพเลยเนาะ อันดับ1แมนซิตี้นะครับอันดับ2สโมสรเรอัลโซซิแดดแปลกไหมทำไมไม่ใช่บาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดผมว่าเขาดูทุกเรื่องนะเรื่องของหนี้เรื่องของการจ่ายเงินอะไรทุกอย่างแมนซิตี้คงที่สุด อันดับ2นะครับ ก็จะเป็นเรอัลโซซิแดดอันดับ3เป็นลิเวอร์พูลนะครับอันดับ4เป็นไลป์ซิกอันดับ5เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตามมาด้วยลีดส์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลเรอัลมาดริด แอตเลติกคลับนะครับแล้วก็เป็นสโมสรสเปอร์นะครับนี่คือสโมสรนะครับ ตามลำดับของโลกที่มีความยั่งยืนที่สุดนะครับในโลกนี้ก็จะมี5ลีกดังก็ตามภาพนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับที่เรารอคอยให้ปลดโซชา วันนี้เนี่ยมันมีเหตุและผลนะครับ ผมขออนุญาตอัปเดตเรื่องราวสถานะของซี ดานเป็นลำดับแรกแล้วกันนะครับซีดานนะครับกับการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตามรายงานจากหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ในสื่อต่างประเทศบอกไว้เลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับซีดานนะครับก็ตั้งแต่ตอนนี้เองเนี่ยถามว่ามีโอกาสที่จะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมคำตอบคือเป็นไปไม่ได้นะครับ เอ็ดวูดเวิร์ดเองเนี่ยทราบเรื่องนี้ดีรวมถึงคณะกรรมการบอร์ดบริหารก็เช่นกันนะครับทำไมถึงซีดานถึงไม่มาอยู่กับแมนยู นี่คือประเด็นที่ตัวผมเองและแฟนแมนยูก็คิดนะว่าทำไมซีดานไม่มานะครับ ผมอ้างแหล่งข่าวจากอัสเขาบอกเลยนะครับสำนักข่าวในสเปนเนี่ยเขายืนยันเลยนะครับว่าซีดานเองเนี่ย ไม่สนใจในงานคุมทีมพรีเมียร์ลีกเพราะว่าเขามีงานรออยู่แล้ว การเลือกงานของซีดานเนี่ยเลือกอย่างนี้ครับ ซีดานเนี่ยมีงานคือการคุมทีมชาติฝรั่งเศสหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกต่อจากดิดิเย่เดชองนี่คือประเด็นที่1นะครับอันนี้ผมพูดเมื่อตอนช่วงเช้าสรุปข่าวการย้ายทีม อันที่2ซีดานเองเนี่ยได้รับข้อเสนอจากทีมในฝรั่งเศสก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเอง แต่ทีนี้การคุมทีมระดับสโมสร ซีดานนะครับจะเลือกสโมสรที่มีโครงสร้าง ที่ชัดเจนนะครับโครงสร้างที่ชัดเจนที่จะพาทีมคว้าแชมป์เท่านั้น คือเอาตรงเลยเขาเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดเรอัลมาดริดมีแต่นักเตะระดับโลกคือคุมเรอัลมาดริดเพื่อคว้าแชมป์โลกเพื่อคว้าแชมป์เท่านั้น ซึ่งซีดานก็ทำได้ ปัจจุบันนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนักเตะที่ดีนะแต่โครงสร้างความสำเร็จที่ชัดเจน โครงสร้างความสำเร็จที่ชัดเจนของแมนยูมีไหมคำตอบคือไม่มีนี่คือเหตุผลที่ซีดานวัย 49 ปีนะครับ ปฏิเสธการคุม MANCHESTER UNITED เพราะ MANCHESTER UNITED มีโครงสร้างที่จะประสบความสำเร็จที่ไม่มีอ่ะ เรอัลมาดริดมี ซีดานก็พามาดริดกวาดแชมป์เลย แต่ถ้าจะมาเริ่มต้นใหม่ซีดานไม่เอานะครับผมตอบเหตุและผลแหล่งข่าวจากอัสก่อนเลยนะ ทีนี้มาดูในสื่อต่างประเทศอีกเช่นกันนะครับ มีการพูดถึงแบรนดอน โรเจอร์เมื่อคืนนี้ใครยังไม่รู้เรื่องโรเจอร์นะกับระบบที่เขาจะมาใช้กับ MANCHESTER UNITED ท่านต้องกลับไปดูย้อนนะ ทีนี้ ซีดานเองไม่มานะไม่มาเป็นไปไม่ได้โรเจอร์ก็เลยกลายเป็นเต็งหนึ่งในช่วงเย็นวันนี้นะครับในการแต่งตั้ง แต่ทุกคนจะพิมพ์ถามผมตลอดเลยว่าปลดหรือยังคำตอบคือยังไม่ปลด ยังไม่ปลดมันมีเหตุผล เดี๋ยวจะตอบในส่วนของตระกูลเกรเซอร์นะครับซึ่งเป็นผู้บริหารและมีอำนาจตัวจริงทำไมถึงไม่ปลดโซชานะครับตอนนี้ในสกู๊ปของซีดานเนี่ยขอจัดเต็มให้ละเอียดยิบก่อนนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยถามว่า ถ้าจะต่อรองให้ซีดานมาคุมนะคำตอบคือเป็นไปไม่ได้ ทีนี้ ในสื่อต่างประเทศเขามีการพูดถึงบาดาโรเจอร์เป็นเต็ง1พอช ปเชติโนเป็นเต็ง2เต็นฮาร์กเป็นไปไม่ได้ ผมพูดในประเด็นของเต็นฮาร์กล่าสุดคลิปเมื่อเช้าท่านต้องกลับไปดูย้อนนะว่าทำไมเต็นฮาร์กไม่ได้เพราะว่า ท่านต้องกลับไปดูย้อน <laughs> ลืมพูดไปนะครับอ่ะทีนี้มาต่อกันที่ซีดานนะครับซีดานมาไม่ได้แล้วอัตราการต่อรองของโรเจอร์นะครับคือกุนซือ ถ้าปลดโซชาโรเจอร์นะครับจะคุม Manchester United นะครับ มันก็จะมีอัตราต่อรองอยู่นะมันก็เหมือนเป็นการพนันในต่างประเทศอะนะครับ คือ10-11เลยอะ คือมีโอกาสสูงสุดละแรงข่าวจากอาร์สนะครับและตามมาด้วยเปเชติโน่ เนี่ยจะมีประเด็นของเขานะครับเดี๋ยวผมจะพูดทีหลังนะสรุปซีดานเป็นไปไม่ได้ที่จะมาคุม Manchester United นั่นเองนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของตระกูลเกลเซอร์กันนะครับทุกคนก็รอการประชุมฉุกเฉินแต่ไม่มีนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยวันนี้ผมตามก็ไม่มี ทำไมถึงไม่มีในเมื่อแรงกดดันของโอเลกุนนาร์โซชาสูงถึงขนาดนี้นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับหลังจาก จบเกมเนี่ยเกลเซอร์เนี่ยตระกูลเกลเซอร์เนี่ยไม่พอใจผลการแข่งขันมากๆเขาได้โทรศัพท์ไปหาเอ็ดเวิร์ดจำที่ผมเล่าได้ใช่ไหม ทีนี้ สิ่งสำคัญที่สุดที่ตระกูลเกลเซอร์เนี่ย คาดหวังไว้ก็คือการเปลี่ยนผู้จัดการทีมคือจะไล่ตัวของโซชาออกทันทีแต่ไม่สามารถไล่ได้ มันมีเหตุผลในบอร์ดบริหารอย่างนี้ครับ ผมแปะโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีก และก็บอลทุกถ้วยของแมนยูไว้นะ หลังจากแพ้แมนซิตี้เนี่ยหลังจากเบรกทีมชาติ แมนยูจะไปเยือนวัตฟอร์ด และหลังจากนั้นเนี่ย3 วัน 4 วัน ก็ต้องไปเยือนบียาริว แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอเชลซีแล้วก็ต้องเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอล โหดไหม โหดมาก คือในช่วงเวลาเบรกทีมชาติเนี่ยสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่บอร์ดบริหารไม่สามารถที่จะหาคนแทนโซชาได้ทันท่วงที นี่คือเหตุผลสำคัญคือโปรแกรมการแข่งขัน มันรอล่วงหน้าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยได้รับเหตุผลจากบอร์ดบริหารงี้นะครับคือมันหาคนไม่ทันในช่วงเวลา2สัปดาห์เบรกทีมชาติกลับมาสมมตินะถ้าปลดจริงอ่ะได้โค้ชใหม่ก็เตรียมทีมไม่ทันอยู่ดีและเป็นเกมตัดสินยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย มันจะส่งผลเสียหายกับสโมสร คือไม่ว่าจะช้าหรือเร็วมันก็เสียหาย ตระกูลเกลเซอร์เลยเลือกที่จะยังไม่เคลื่อนไหวอะไรดีกว่านี่คือเหตุผล ในช่วงเย็นวันนี้เลยนะยังไม่จบนะครับ มีการพูดถึงโจเอลเกเซอร์แหล่งข่าวที่ผมพูดมาจากเดอะการ์เดียนเลยนะครับโจเอลเกเซอร์บอกว่าเขาต้องการปลดโซชาทันทีแต่ก็ถูกบล็อกด้วยเหตุผลเมื่อกี้ ทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยโจเอลเกเซอร์นะครับเป็นคนที่ไม่โอเคกับโซชามากมากที่สุดในบรรดาบอร์ดบริหารทั้งหมด โจเอลเกเซอร์นะไม่ happy กับมากกว่าใครทั้งหมดนะครับนี่ก็คือเหตุผลนะว่าทำไมบอร์ดบริหาร ของแมนยูไม่ปลดโซชาเพราะโปรแกรมการแข่งขันล่วงหน้าและการหาโค้ชต้องใช้เวลาเหมือนกันมันจะแย่กว่าเดิมประมาณนี้นะจริงๆมันแย่อยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ มาเลเซีย เปเชติโน ทำไมพอชยังอยู่ดีกับปารีสไหม ผมแปะ ตารางนะครับของลีกเอิงฝรั่งเศสก่อน ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแข่ง13นัดมี34คะแนนนำโด่งจ่าฝูงลีกเอิงฝรั่งเศส ถ้าอย่างเงี้ยถ้าแมนยูอยู่อย่างนี้นะนำเขา10แต้มเนี่ยโซชาไม่มีทางโดนปลดหรอกนี่คือพอสนะ ผลงานดีแต่ เรื่องราวในสโมสรไม่ดีครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในช่วงเย็นวันนี้นะครับเรื่องราวของพอชกับบรรดาซูเปอร์สตาร์ทั้งหลายนะครับในเกมล่าสุดเนี่ย ชนะแบบเฉียดฉิวเอ็มบัปเป้ยิง แต่เอ็มบัปเป้ไม่มีความสุขกับพอชตั้งแต่วันแรกแล้วรวมถึงเลโอเนลเมสซี่ด้วยที่ไม่ชอบเลยเมสซี่นะเราเห็นสีหน้าชัดเจนตอนโดนเปลี่ยนตัวออกส่วนเนย์มาร์กลางๆเนย์มาร์ก็กลางๆไม่พูดอะไรแต่ก็ไม่ดีอ่ะ ทีนี้วงในเขาบอกว่าพอช เนี่ยยังคง มีสถานะที่แน่น คือตำแหน่งเขาแน่นนะเพราะว่าผลงานเขาดีไงอันดับหนึ่งนำห่าง10แต้ม ฉะนั้นโอกาสปลดยากแต่ปัญหาของพอชอยู่ที่การตกรอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นที่บอร์ดจะปลดได้รวมถึงเอ็มบัปเป้บรรดาซูเปอร์สตาร์ที่กดดันบอร์ดอยู่เหมือนกันนะครับนี่คือเรื่องราวภายในสโมสรนะครับที่เดอะการ์เดียนเอามานำเสนอนะบทความนี้สำคัญมากปอเชติโน่เองเนี่ยมีช่วงเวลาที่พรีเมียร์ลีกที่ดีกับสเปอร์แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นี่คืออาจจะอีกหนึ่งเหตุผลนะแต่มันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากในช่วงเวลาของการเบรกทีมชาติ นำโด่ง10แต้มอย่างเงี้ยคุณจะปลดพอตเหรอ มันปลดไม่ได้นะครับปลดโซชายังง่ายกว่าพอตเลยประมาณนี้นะครับในส่วนของประเด็นของพอชนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอเลกุนนาร์โซชานะครับเมื่อกี้ซีดานเมื่อกี้เกรเซอร์เมื่อกี้ปอเชตติโนมากันที่ประเด็นของโซชาล่าสุดนะ โอเลกุนนาร์โซชานะครับยังไม่ถูกปลด ผมพูดประโยคนี้ก่อน เขาจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลง MANCHESTER UNITED ในช่วงเวลาของการเบรกทีมชาติและจากนั้นวันที่ 20 นะครับ 20 พฤศจิกายนใน MANCHESTER UNITED จะเปิดบ้านนะ เดี๋ยวผมเช็คตารางนิดนึงนะแมนยูจะเปิดบ้านรับกันมาเยือนแมนยูจะไปเยือนวัตฟอร์ดขออภัยนะครับ 4 ทุ่มตรงแมนยูไปเยือนวัตฟอร์ดทีนี้ในสื่อต่างประเทศเขาบอกนะครับว่าในช่วงของการเบรกทีมชาติจริงๆเนี่ยโซชามีโอกาสปรับทีมแต่ทุกครั้งที่กลับมาเนี่ยแมนยูไม่เคยดีเลยนะเกมหลังเบรกทีมชาติแมนยูไม่เคยฟอร์มดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาหรือจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายในสื่อต่างประเทศคาดว่า หลังจากแข่งขันกับวัตฟอร์ดไม่ว่าแมนยูจะแพ้หรือชนะโซชาก็จะไม่ถูกปลด เพราะโปรแกรมการแข่งขันที่ยากลำบากมันรออยู่มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นข่าวร้ายของแฟนแมนยูล่วงหน้าเลยนะถ้ายังดื้อไม่ปลดนะครับแต่มันปลดไม่ได้เพราะมันมีเหตุผลประมาณนี้นะครับในส่วนของโซชานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันนะครับก็จะเป็นทีนี้ผมจะพูดถึงผู้เล่นทีละคนละที่มีปัญหากับโซชานะครับโรนัลโดเป็นผู้นำเลยละครับตอนนี้นะ ในสื่อเมื่อเช้าเขาบอกเลยว่าโรนัลโดบอกว่าแมนยูเนี่ยตกต่ำ ไม่ต่างจากคือแย่กว่าทีมเมื่อ 12 ปีที่แล้วอีกนะครับในสื่อต่างประเทศเขาก็บอกนะครับว่า โรนัลโดกับโซชาเนี่ยใกล้ที่จะถึงทางตันแต่ด้วยความเป็นมืออาชีพของโรนัลโดเขามักจะปฏิเสธและทำเพื่อทีมเสมอนะครับแหล่งข่าวที่ผมพูดมาจาก Daily Mail นะครับรายงานว่า บรรดาซูเปอร์สตาร์นะครับนักเตะซีเนียร์ของ Manchester United นะครับไม่พอใจกับโซชามากที่สุดจะเป็น2คนนี้ โรนัลโดกับบรูโน่ เฟอร์นันเดส เป็น2คนที่มีอิทธิพลที่สุดในห้องแต่งตัวของ Manchester United ครับหลังจากจบเกมเนี่ยเราจะเห็นบทสัมภาษณ์ของบรูโน่จริงจังมากจริงจังมาก มากที่สุดบรูโน่ถึงขนาดฟิวขาดนะครับฟิวขาดยังไงคือเขาด่าแหลกเลย คือไม่พอใจอ่ะผมเชื่อว่าโซชาไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ นักเตะในห้องแต่งตัวรู้กันดีนะครับ แท็กติก อะไรทุกอย่างไม่สามารถทำได้ และอย่างหนึ่งบรรยากาศในห้องแต่งตัวที่ทุกคนต้องทราบคือแดนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ น่าสงสารที่สุดบรรดาเพื่อนในห้องแต่งตัวสงสารที่สุดฟานเดอร์เบกเนี่ยเขาเป็นนักเตะชั้นยอดแต่ไม่ได้รับโอกาสนะครับ เจสซี่ลินการ์ดนะครับกลับมาทำผลงานประทับใจกับเวสต์แฮมที่ไม่ยืมตัวต่อเพราะว่าเขาต้องการมีโอกาสลงไงตอนนี้ลินการ์ดต้องไปมกราคมนี้ตามที่ผมเคยพูดไปนะทีนี้โรนัลโดกับบรูโน่นะครับคือผู้นำและคนที่ ไม่พอใจ โซชามากที่สุดนะครับในห้องแต่งตัวเนี่ยมากที่สุดละนะครับแล้วก็ฟานเดอร์เบกเนาะ เดลี่เมลเขาก็บอกนะ น่าเห็นใจนะครับเขาก็ตัดสินใจอยู่ต่อนะผมบอกไว้ก่อนฟานเดอร์เบกตัดสินใจอยู่ต่อนะครับเพื่อสู้ตำแหน่งนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะครับนี่คือประเด็นของโรนัลโดกับบรูโน่แล้วก็พูดถึงในส่วนของฟานเดอร์เบกเล็กน้อยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาบิด DKR กันนะครับการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีใครว่า DKR เลยนะครับหลังจากจบเกมเนี่ย DKR เนี่ยเราจะเห็นนะครับตอนเดินเข้าอุโมงค์นี่เขาชกเลยนะชกไอ้ตรงส่วนด้านข้างอ่ะ คือเขาไม่พอใจมากๆกับการแก้เกมของโซชานะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้กล่าวนะครับว่าเราต้องปกป้องดาวิด ให้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะเขาเซฟมากนะครับเซฟครั้งนึงเขาพูดถึง8ครั้งถึง9ครั้ง นี่คือ keyword ว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแพ้ไง เราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่คือสิ่งที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสกล่าวหลังความพ่ายแพ้ศึกเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนยูไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับแมนซิตี้กันแล้วนะครับก็ถือว่าตอนนี้เดวิด DKR เนี่ยจะต้องช่วยกันนะคือต้องช่วยปกป้องเขาประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริกไบยี่กันนะครับไบยี่เขาก็มีใจมีน้ำคือมีหัวใจเหมือนกันผมบอกไว้ก่อนเลยอีจังหวะสกัดพลาดเข้าประตูเนี่ยความรู้สึกมันก็แย่แล้วนะครับท่านมาฟังไบยี่บ้างนะ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าลูกแรกที่คาตัวของไบยี่เองเนี่ย เขาไม่คือบอลมันฉลับเข้า ในสื่อต่างประเทศเขาบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วไบยี่เนี่ยเป็นกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขาไม่ใช่มีการเคลื่อนไหวอย่างนี้ สิ่งที่ตัวของไบยี่เป็นอยู่ในตอนนี้คือเขาไม่มั่นใจเลยเขาไม่มั่นใจเลย บอกอะไรเรา เนี่ยเขาไม่มั่นใจเลยกับสิ่งที่เขาเล่นอยู่ไงเขาจะหันซ้ายหันขวาเสมอเพราะว่าอะไรเหมือนกับเขาไม่มีโอกาสในการตัดสินใจในการเล่นคือความไม่มั่นใจของนักเตะมันสูงไง มันทำให้ไบยี่เนี่ย ไม่มีความมั่นใจกับการสกัดบอลการเข้าบอลในวินาทีอย่างนั้นที่มันต้องพลาดไม่ได้นะครับก็หน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษเขาก็ตอบได้ดีนะว่าไบยี่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะเป็นอย่างนี้หรอกแต่ว่าเขาไม่มั่นใจเลยกับสิ่งที่เป็นแท็กติกที่เล่นอยู่ในณเวลานั้นนะครับก็ตอบประเด็นของไบยี่ให้แล้วนะครับทีนี้มาในส่วนของแดนนี่เจมส์กันนะครับ แดนนี่เจมส์พูดดีนะ เขาบอกเลยว่าการที่ผมย้าย ในช่วงของปลายเดือนสิงหาคม25ล้านปอนด์เพราะอะไรรู้ไหมครับเจมส์ตอบได้เต็มปากเพราะ ตัวของโอเลกุนาโซชาล้วนๆเลยนะครับแดนนี่เจมส์กล่าวว่า คุณลองมองภาพสิ เจสซี่เอริกไบยี่ดาโลทุกคนไม่ได้ลงสนามโดยเฉพาะฟันเดอร์เบกเองเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องแต่งตัวของเรา โซชาไม่ได้ไว้ใจนักเตะเหล่านี้เลยรวมถึงตัวผมด้วย โซชาไม่ไว้ใจนักเตะของเขาเองนะครับนี่คือเหตุผลสำคัญเลย คนที่สับสนที่สุดคือแดนนี่ฟันเดอเบก ทุกคนสนับสนุนให้เดเบกลงสนามแต่โซชาไม่ได้ส่งเขาลงเองนะครับในส่วนของแดนนี่เจมส์การตัดสินใจย้ายเนี่ยแน่นอนมาจากการลงสนาม ที่สม่ำเสมอล้วนๆนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับนี่แหละเรื่องราวของนักเตะภายในห้องแต่งตัวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีลกันบ้างนะครับเจอเรื่องหนักๆมาตลอดเลยนะครับคราวนี้มันเรื่องราวของบาร์เซโลนาละนะครับถ้าใครดูทวิตเตอร์อยู่ในตอนนี้นะท่านจะเห็นเขาเตรียมสถานที่เปิดตัวชาบี้เฮอร์นันเดสกันแล้วนะครับที่บาร์เซโลนานะครับล่าสุดนะครับบาร์เซโลนาสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโบโซวิชนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์นะครับโบโซวิชจะเป็นฟรีเอเย่นแหล่งข่าวจากราพับบิก้ารายงานว่าสโมสรบาร์เซโลนานะครับจะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับโบโซวิชทันทีนะครับหลังจากเปิดตัวชาบี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปารีสแซงต์แชร์แมงและสเปอร์เนี่ยก็สนใจนักเตะรายนี้อยู่แต่ดูเหมือนว่าบาร์เซโลนาเนี่ยเอาจริงเอาจังกับโค้ชใหม่กับชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับเขาคงเลือกนักเตะเองแหละนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนะถ้าจะเซ็นสัญญากับโบโซวิชนะท่านต้องรีบแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่แม็กควายกันนะครับแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยก็พูดหลังจากจบเกมนะครับมีทวิตเตอร์ออกมานะครับ ในฐานะกลุ่มผู้เล่นเรากำลังเผชิญกับเวลาที่ยากลำบาก คำพูดของแม็กควายนะครับ เรารู้และยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรายังพยายามไม่เพียงพอแต่เรารู้สึกคับข้องใจนะ และความผิด หวังของพวกคุณกองเชียร์ รู้เลยว่านักเตะก็รู้ว่ากองเชียร์ผิดหวังเรากำลังทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขสิ่งต่างๆให้ถูกต้องขอบคุณสำหรับการสนับสนุนแม็กควายใน Twitter นะครับ นักเตะรู้อยู่นะครับแต่ไม่สามารถทำบางอย่างได้นะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบตามนี้นะว่าแม็กควายเองที่โดนโจมตีเขาก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับแปะ Twitter ให้ประมาณนี้นะครับ หมดหรือยังเหลือข่าวสุดท้ายละปิดท้ายด้วยข่าวนี้ไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของลุคชอนะครับล่าสุดนะครับก็ผลการสแกนศีรษะของลุคชอนะครับก็มีผลต่อตัวของลุคชอมากนะครับการประเมินเนี่ยถูกกระแทกแรงจริงๆอาการบาดเจ็บของที่ศีรษะของลุคชอนะครับตามแนวทางของทางการแพทย์ของFA แล้ว จริงๆแล้วการที่เปลี่ยนลุคชอเนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับผลจากการตรวจอย่างละเอียดโดยทีมแพทย์แล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้คุณทราบอีกครั้งนะครับคือลุคชอเนี่ยคือจริงๆแล้วทีมชาติอังกฤษอยากจะให้เขาติดไหมแต่ว่าในตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าลุคชอน่าจะติดนะ แต่ว่าไอหัวสมองที่สแกนโดยทีมแพทย์ของอังกฤษเนี่ย จะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ให้แพทย์เขามาตอบแล้วกันแล้วผมจะรายงานให้ทราบอีกทีประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะครับผมรีบ ตามคำขอที่จะหาเหตุผลว่าซีดานทำไมไม่คุมแมนยูเพราะโครงสร้างแมนยูไม่ชัดเจนไม่คือมีนักเตะระดับโลกอยู่นะแต่โครงสร้างของเขาไม่มั่นคงเลยนะครับต่างจากเรอัลมาดริดสิ้นเชิงซีดานจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมาคุมแมนยูนะครับทำให้เบรนแดน โรเจอร์กับโปเชติโน่ซึ่งมีโอกาสน้อยมากเลยนะ โรเจอร์มันน่าจะเป็นเต็งหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่ปลดโซชาเพราะอะไร 1. ตระกูลเกลเซอร์ไม่สามารถในบอร์ดในวงบริหารเนี่ยหาคนแทนไม่ได้นะครับ 2. โปรแกรมการแข่งขันในช่วงเวลาเบรกทีมชาติเปิดมาเจอวัตฟอร์ดแล้วก็ผมแปะตารางให้เนาะโปรแกรมหนักขนาดนั้นเลยและมีผลต่อบอลยุโรปด้วยฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงต้องระวังจริงนะครับแมนยูจะต้องมีโซชาต่อไปหลังเบรกทีมชาติอันนี้เรื่องจริงแต่ถ้าจะเปลี่ยนโรเจอร์ อะไรก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับในสื่อต่างประเทศก็คาดการณ์กันไว้นะว่า ต้องแก้ปัญหาในสโมสรปัญหาของนักเตะแต่ละคนผมพูดไปหมดแล้วนะแยกรายคนไปเลยนะครับก็นี่คือสรุปข่าวสโมสร Manchester United ทั้งหมดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ